วันนี้เราจะมากินของให้อร่อยนะคะ
มันโผล่มาอย่างพี่พี่แลนั่นแต่
จะอีกแล้วนะคะ ก็คลิปที่แล้วเราทำโค้กเกือบเป็นตกคลิปนี้เราจะมาทำเป็น นม นี้นะคะหมีกับขนมกระดาษ เดี๋ยวมาลองชิมกันเลย
จับเอาตีนใส่เป็นชุดเลยกันนะแม่เนี่ยว่า
แกะอันนะ กินแล้วด้วย
นอนฮะ
อ่ะ กินแล้วนะ กินอันนี้ก่อน
โตโตกันแล้วอ่ะดูบ้านดิ อยู่ไม่ได้เลยเดินไม่ได้เลยเนี่ยหนูจะพาใครมาหนูก็อายอีกบ่าอีเลยอ่ะอืมมันเหี้ยบ้านมันเหี้ยจริงอยากมาโฆษณาตัวเองอะ
อร่อย
บ้านนี้แม่หัวหก
กินอีกอันนะคะ ก็กินก็กินง่ายค่ะ คำแรก งับ ข้าวของดื่ม อืมเคี้ยว
รู้จักมีความรับผิดชอบมาก อะไรก็แม่อะไรก็แม่ดูห้องนอนที่
แล้วเจ้ามันเอาไอ้โลดมันไปอยู่หันกะ
อยู่ฮะ
เอานะ
ห้องห้องที่แม่นอนลงมานั่นน่ะ ไอ้โลกไอ้จีนอนเนี่ยแล้วแม่เขาตู้เนี่ยกั้นนอนติ่งกลางสุดน่ะแล้ววินุ่นไปนอนบ้านเปื่อนเนี่ยพี่แรมลองคิดดูกะ
โอ้ทุกวันนี้เนี่ยมันก็ตาย
เอ อนอนบ้าน
อร่อย
นอนบ้านเห็นแต่วันนี้ไปนอนบ้านเพื่อนไม่มีไม่มีมาฮับแต่ไม่มีมาฮับต่อไปแอลอะไปไหนอะ
โอเคค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย อร่อยนะ ไปทำกันดูเลย
นะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
มันมีไหนไม่เที่ยวรีสอร์ทมาปวดอะไรสามี